โอ้เป็นไดข่าวเข้า
ถึงว่า
ผู้ช่วย
เขาก็เขามีแต่เฮ็ดพระขายไหม
โอ้ย โอ้ซุมื้อนี้ก็ได้เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดหากินยาก
พระก็ พระเอาไข่ไปลูบใส่สีกา
เอ้าพระเขาก็บูชาได้ติ บูชาไว้บ้านได้ติ
บูชาไม่ได้เอา
มื้อวานข้อยไปบูชาอยู่วัดคือบ่ได้วะ
เป็นหยัง
เพิ่นว่ามีองค์เดียวอยู่วัดคันบูชาไปแล้วสิบ่มีผู้ใดเทศน์ว่าซั่น
บ่มีผู้บิณฑบาต
อืม
บ่มีผู้เทศก็บอกไทบ้านเขาเจ้าตัว
บอกเขาหยัง
ปลูกบักเขียนไว้แต่เทศ
โอ้บักเขือเทศ
เออ
อาจะโอ้มุกหลายเนาะเจ้านี่เนาะ <laughs> โอ้ยเป็นสิเงียบจั่งใดมื้อนี้เราบ่ได้ เราไปหาน้องเมียบ่
บ่ละ
น้องเมีย
พักจักพักจักมื้อซะ
น้องเมียเจ้ามายังน้องเมียเจ้ามายัง
มาแล้ว
โอ้มาแล้วบ่
แต่มาดึกๆถามบ่ปากมื้อเช้า
เอ้า มันเป็นหยังน้อ
จัก
เฮ้ย
ว่าข่อยอยู่บ่ได้คันเมียมันแนมข่อย
เอ้าก็ให้เขาแนมแหน่
บ่แล้วคันน้องเมียมานี่มัน ตามันบ่ธรรมดาเด้
ลอกแลกลอกแลกอยู่ติ
แนมเฮาแนมน้องแนมเฮาแนมน้องอยู่จั่งซี้นะ
เอ้าหุ่นมาแล้ว
ปาน กูสิ
มาแล้ว
นั่นบ่แล้วมาแล้ว
เอ้ามาจั่งใด
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพยาบาลสวัสดีจ้า
อ๋ออยู่อยู่เย็นเป็นสุข
โอ้ยมื้อนี้ขอมาแจ้งความจักหน่อยแหน่
เอ้าแจ้งความหยังอะ
ไก่ข่อยเสีย
ไก่เสีย
แม่น
ไก่
อืมไก่ไข่ซ้ำได้ปะเนี่ย ไข่บักละหลายเสียฮอดไก่เสียฮอดไข่ปะเนี่ย
ห่วย
มีผู้ใดลักรถอีกบัด
เอาปากกามาบ่ล่ะแจ้งความอะ
มาได้ยังมาแล้วเฝ้า
เอา กระดาษก็บ่ถือมา
บ่เฝ้าเชื่อใจ
บ่ล้อมติคอก
ล้อมอยู่
ปล่อยไว้จั่งไหน
ล้อมอยู่ มันทุบกุญแจ
เอา
ทุบกุญแจ
ซัวซัวเด้เออ
มันเอาค้อนหยังทุบ
จักเด้ ถ้าหูจับได้หูเอาค้อนหยังทุบเสียค้อนนั่นแหละทุบขึ้น
เอาไม้หยังล่ะเฮ็ดหัว
โอ้ยก็ไม้อ่อนๆไม้ไผ่ธรรมดานี่แหละ
ไผ่ตรงบ่หรือว่าไผ่บ้าน
ไผ่บ้าน
อืมปลูกโดนบ่ล่ะจั่งเอามาเฮ็ดหัว
มาโดนเตอแล้วโดนจนว่า แข็งจนแห้งเกือบสิตายพู้นแหละเนาะจนมาเฮ็ดนะ
คือบ่ติดกล้องวงจรปิดไว้
ว้ายบ่คิดว่าจะมีคนมาลักได้หรอ ฮู้มีก็สิติดไว้แหละเนาะ โอ้ยไก่บักไข่ก็บักละหลายเนี่ยเสียดายเด้
ได้ไข่จักหน่วยแล้ว
ว้ายมันสิบกว่าหน่วยพุ่นแหละเนาะ บ่จงไว้จักไข่เลยแหม
ไข่น้อยมีจักไข่บ่
ฮะ
กะว่าในไข่เนี่ยมันสิเป็นตัวผู้จักตัวตัวแม่จักตัว
อืม
ว้าย ผู้ซอยคือ
ถามให้ละเอียดเลยถามให้ละเอียด
ผู้ซอยคือสอบไปแต่อั่น
เอา
ใบหวยแท้เนาะบัดนี้
เอ้าเกิดเขาเอาไปไว้บ้านเขานี่มันบ่ออกมานี่
เออ
เกิดไก่แม่สี่ตัวไก่ผู้ห้าตัวไปจั่งซี้
เออ
เราก็สิได้จับได้หลักฐานจั่งสิเพียงพอ
อืม แม่น
โอ้ยก็ถามปานการ์ตูนเนาะมันอยู่ข้างในมันบ่ทันได้มันทันได้เบาะเทื่อมันสิรู้ซะบ่
กะว่านะ
อืม
โอ้ยก็สิบ่ไปใบ้หวยแล้วผู้ซอยซั้นน่ะโอ้ยนี่มาแจ้งความเรื่องไก่เสียแล้วมาถามแหน่บ่ถามไว้เด้อ
สีหยังไก่
สีดำ
สีดำ
หอน
หอนเด้หอนเด้
อืม
มันก็ออกเหลืองๆหน่อยนึงแหละ
บ่
หอนเหลือง สีดำงอนเหลือง
อือ
มันนอนดึกปานใดซุมื้อ
จ่อยๆแล้ว ว้ายบ่แม่นตีสองตีสามเด้อแต่ละมื้อน่ะ
ลิ้นสั้นหรือลิ้นยาวลิ้นไก่เจ้า
ลิ้นก็ไอ้ก็บ่ยาวหรอกสั้นๆดำๆแหละ
มัน
อือแขว
เวลาหาเหยื่อกินนี่มันขวดจักเที่ย
จังจังพ้อเขา
สามถึงสี่เทื่อพู้นแหละเนาะ
ต้องรายละเอียดเด้ผู้ใหญ่บ้าน
ตอนที่ก่อนมันสิไข่มันต๊อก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 จักเทื่อ
สิบกว่าเทื่อพู้นแหละเนาะ
สิบกว่าเทื่อ
แม่น
กะตากบ่ก่อนเขาสิลักนี่
ก็บ่ทันได้กระตากจักหน่อยพู้นล่ะมันจึงกระตาก
หมาเห่าบ่
ก็หอนธรรมดาอันนั้น
บ่
โอ้
จักหน่วยก็
หมา ฮะ
ฮะ
จักหน่วยก็
สิบกว่า
ว่าเท่าใดนั่น
ก็สิบสามนี่ล่ะ
สิบสามนี่อาจสิเป็นไก่ผู้สาม
อืม
ไก่แม่สิบคิดว่ามันสิหั่งหั่งจักไข่
ได้
ประมาณสี่
สี่ไข่
เออ
ซุมห้างๆนี่สิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
มันเป็นตัวผู้หลายกว่า
อ๋อ
เอา
ตัวแม่ก็จะอาจจะมีตัวหนึ่ง
โอ้ยปากกาก็บ่มานำเนาะเอาลงบันทึกประจำวันไว้มีบ้าน
เดี๋ยวสิไปตรวจสอบให้เด้อ
พยาบาลก็ส่งฟ้าแห้งเสือกคือบ่ใส่ดุมเด้
ห้วยลาดงานลาดงานหลวงเราเฮ็ดให้มัน
เฝ้าตัว
โอ้โอ้ยโอ้ยจั่งซี้ได้แม่เป็นพยาบาลดี
เฝ้าน้ำคนตัว
ฟ้าวนำน้องเมียก็ปานนั้นไปไสบุนี่
ดีดี
ไปสิเพิ่นไปเบิ่งให้ดอก
ฟัง
อืมเดี๋ยวมื้อแลงสิประกาศให้เด้อ
ประกาศแล้วจั่งใดบอกเลยเด้อ
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ให้สิให้เขาเอามาคืนดอก
อ่าขอบคุณมากเด้อ
ไปไปฟ้าวไปหาผัวเจ้า เอ้าเมียเจ้าตัวนั้นแหม
บ่
ไก่เจ้าเสียเจ้าคือบ่รู้เรื่องนี่ก็ได้
ไก่ข่อยติ
โอ้ไก่เจ้าตัว
เมียข่อย
แล้วเมียเจ้าตัวหั่น
แม่มึงเอ้ยเนาะไก่กูเสียซ้ำ
เออตายห่าปวดหัวนำหาไก่อีกบาดนี่เอ้า
หวัดดีจ้า
โอ้สวัสดีจ้าโอ
พี่อ้ายหวัดดีจ้า
้
ผู้ใหญ่บ้าน
น้องเมีย เออเออวางได้ล่ะ
มื้อนี้ข่อยสิมีเรื่องมาแจ้งความ
แจ้งความหยัง
เป็นโควิดบ่
เป็นโควิดจั่งใดพี่อ้าย เจ้านี่เนาะ
ตรวจ ตรวจแล้วตรวจแล้วผ่านแล้ว
เออ อันคือว่าอัน มีคนข่มขืนข่อยแหมผู้ใหญ่บ้าน
คนคืนขม
ฮะ
โอ้ข่มขืน
ข่มขืน เออ
มันเป็นคนจั่งใด
อัน
ลักษณะ
เออ
จักทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ตอนเอื้อยนอนเบิดแล้วแหมมุดเข้ามาหาข่อยในมุ้งแหมผู้ใหญ่บ้าน
เขาข่มขืน
ข่มขืน
ได้บ่ล่ะ
ได้แล้วเนาะ
มันข่มขืนจั่งใดบัดนี้มันเฮ็ดจั่งใดก่อเดี๋ยวลุกมาไอ้ยัน
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนสาธิตบ่
นี่ให้พี่อ้ายตัวนี้เป็นคนปัก
มันเฮ็ดจั่งซี้แหละพอันผู้ใหญ่บ้าน
เอาเจ้าลองปักกดใจคิดถึงดู
เอา สาธิตนี่บอก
เออสาธิต มาเฮ็ดจั่งใด
นอนอยู่ตรงไหน
ข่อยก็นอนอยู่จังซี่แหล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข่อยสิออก
โอ้ยสินมันก็เหียนโพด
เฮ็ดจังได๋
นอนอยู่จั่งซี้บ่
มันก็เป็นตะเขาคม
เออนอนอยู่จังซี่แหม
แล้วเขา
บาดนี้โจรมันเข้ามาแบบไหน
โอ้ย
มันพุ่งเข้ามาทางตรงหันแล้ว
พุ่งไปจั่งซี้
เออโคตรคือ
มือซ้ายมันจับใส่
มือ
จับนมข่อย
มือขวา
จับนมข่อย
แล้วขาเด้
มันบ่จับมันเอาตีนมันทางออกเสียว
เฮ็ดจั่งซี้เลย
เออนั่นละเออ
ลักษณะคนใหญ่หรือคนน้อย
คนนี้ละข่อยว่าคนนี้ละ
มา
ไอ้ยัน
มันคือใครได้เลยนี่
เจ้าอีกแล้วแม่นบ่
ผมนี่
ผมสีนี่เลยท่องมาก่อนหมู่นั่นข่อยว่าเจ้าแท้ๆพี่อ้าย
เมื่อเจ้าแม่นบ่
ข่อยสิมาแจ้งจับเจ้านี่ล่ะเจ้าสิเฮ็ดจังไดกับเรื่องเมื่อคืนให้ข่อยบอกเอื้อยบ่
ฮะ สิบอกหาพ่อสุติ
เอาจั่งซี้ตอนนี้เรื่องยังบ่ถึงศาลตกลงกันเอาว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เอา สิเฮ็ดจังไดพี่อ้าย
เอาอีก
โอ้ยเอาอีกบ่ได้
ให้มันนอนหลับอีก
ให้ไผรับอีกเมียสิร้อยไหมสิบตี
มันสิมาบอกสิแตกหยังสิมาแจ้งหยัง
ข่อยบ่ฮู้เนาะข่อยก็นึกว่าคนข่มขืนข่อยอีหลีเฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นเจ้าใครเป็นเจ้าข่อยสิ
โอ้ยอีนี่เนาะ
โอ้ย
ไปไปหนี
โอ้ย
เอา
กูแจ้งความก็บ่ได้แจ้ง
โอ้ยมาบอกหาที่แตกหยัง
โอ้เจ้านี่ลอยเลยเนาะเจ้าน้องเมียเนาะแพงไว้นะแม่น้องเมียแพงไว้คือข่อยนี่แพงไว้คือข่อยนี่แน่
แม่นบ่
เออยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
เจ้
บ่ให้ออกนอกบ้านบ่ให้เลาะไปนั่นไปนี่น้องเมียข่อยน่ะ <laughs> เฮ้ยเรื่องปวดหัว
โอ้ยเขาข่มขืนได้แม่เนาะ
คิดยากนำไข่ไก่ก็พอแห้งละ
เอ้า
เดี๋ยวลงบันทึกไว้ก่อนยันข่มขืนน้องเมีย
เออข้อยสิติดจักปีเนาะ
สามครั้งต่อ บ่ติดคันแบ่งข่อยอะ
ติ
<laughs> เอา
พี่อ้ายพี่อ้าย
อีหยังอีล่ะ
ข่อยถือข่มขืน
ฮะ
ไผข่มขืน
บ่รู้
นั่งลงครับ
ลักษณะนั่งนั่งก่อน
มึงข้อยสิเว้าสู่ฟัง
ใหญ่บ่
ยืนลงนั่งลงเจ้า
ผู้ใหญ่บ่
สูงอยู่เดะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ผู้สูง
สูงอยู่
สูง
บ่
อ้วนบ่
แม่น
มันเฮ็ด
แม่น
ใส่นอนลงสิเฮ็ดลักษณะแบบสิสาธิต
บ่ได้ ให้เขาเล่าเอา
บ่
มันบ่ได้เฮ็ดท่านั้น
เฮ็ดท่าใด
มันเฮ็ดท่ายืนอยู่เนี่ย
ท่าจั่งซี้บ่
เออหั่นล่ะคือคือ
ใส่อีหล่าลองยืนดูเดี๋ยวอ้ายสิ
โอ้ยผู้
บ่ต้องสาธิต
ผู้ช่วยผู้ช่วย
มันอยู่จั่งซี้มันอยู่จั่งซี้
ยืนจั่งซี้บ่ เขาจับนี่บ่
แม่น
แล้วเขาเฮ็ดจั่งใดต่อ อุ้ย
โอ้ย
เขาก็จับนี่ก่อนบายนี่ก่อน
ลัก ลักษณะ
ทกอันนี้มันขึ้น
ฮะ
ผมบ่ผมผมลักษณะใดล่ะ เห็นไหม โอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่บ่เป็นตาอยู่
รอบ่ รอบ่
ก็รออยู่เดะ
บักใดว่ามันกล้ายาม เหยียบสั้นดังผู้ใหญ่บ้านวะ เดี๋ยวไอ้จะไปฆ่ามันเองปืนที่ไสวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้าย
ฮะ
ข้อยคิดเบิ่งดีดีละ ข้อยฝันแหม
ฝัน
โอ้ย ฝันซื่อๆก็มาแจ้งความ
ฝันอยากฝันเป็นจริงบ่ล่ะ
อืมก็แหน่จักหน่อยล่ะเนาะ
เมื่อบ้านเฮาปะ
เอ้ยหยุด
เมื่อบ้านก็
โอ้ น่าสิฝันกูแน่เนาะ ไปฝันพี่อ้ายเจ้าของเฮ็ดหยังซิเด้อเดี๋ยวนี้